ไป
ดีเอารับแทง
ปั๊บ
ปั๊บคิดอะไร
สามปั๊บ ทีบตรงเข้มแทงพี่ปัด
ตรง
ปัก
พี่แทงฟันฟันหัววูบเสย
ปึ๊บแปะสวยสวย
ฟืบ
อย่าลด
อันนั้นพี่กลม
ฟืบตามมาแทง
แทง
ปาก
ทีบ ตรง
ขึ้นมา
ช่วย
รับหนึ่งสองสาม
ซ้ายขวา
หนึ่ง สอง
สอง
ฟืบ
สาม
ฟืบ
หนึ่ง รับสองแทงรับกัน
ฟึบ ฟึบ ฟัน
โป้ ฟึบฟึบ
หมุนฟันสองอ่ะ
ซ้ายขวาฮึบปัง
หนึ่ง
ปัง
ปาก ปาก ปาก
สี่ ฟับ
ฟืบ
ห้า
ยัดฟันหัว
ดาบล่วงปังเสย
ฟืบ
ตรง
ปึ้ง
ใกล้นะ
ฟันครับ
ปึ๊บขานี้อยู่หลังมันจะสวยแล้วรับดีได้ถอยขานี้อ่ามันมีอะไร
กระทุ้ง
กระทุ้งครับมาเอาเอาเจ้ากระทุ้งครับ
ปั๊บ
ฟืบ
สาม
แบล็ค
ฟึบ ปัดปากหัว ฟึบเฮ้ย ฟึบแทะกูตีตีปั๊บ
ละ
ฟึบ ที่จะเก็บไว้ไหมฟึบอ่าไป